ผมอยากทราบความคิดเห็นของอาจารย์เกี่ยวกับคำกล่าวที่ว่าความรักเหมือนวิทยาศาสตร์เมื่อมีโอกาสต้องทดลองนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับแป เพราะฉะนั้น เป็นคำคมมากเลยเซ็กเป็นวิทยาศาสตร์ไหม เป็นไหม ต้องลองไหม ลองไหม <laughs> ก็ได้ลองเหมือนกันเลยไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราจึงนั่งมองว่ามนุษย์เราทุกคนอยากจะลองใช่ไหมครับไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ต้องความรักไม่ว่าอะไรหรอกทุกคนก็จะนั่งมองในมุมที่เรามองแต่ถ้าเกิดว่าผมมองผมมองว่าความรักมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ถูกไหมครับเพราะวิทยาศาสตร์นั้นก็คือตรงไปตรงมาจับต้องได้ทดลองได้พิสูจน์ได้จริงไหมครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรามีคนรักสักคนหนึ่งบางเรื่องพิสูจน์ได้ไหม ไม่ได้ครับแต่การที่จะมีชีวิตคู่ด้วยกันระหว่างชายหญิงนั้นเนี่ยมันต้องมีศิลปะในการครองรักครองเรือนจริงไหมครับ ผู้หญิงต้องเข้าใจผู้ชายอย่างวิทยาศาสตร์ผู้ชายต้องเข้าใจผู้หญิงอย่างวิทยาศาสตร์จริงไหมครับ น้องๆเคยไหมครับว่าความรักกันเนี่ยอีตอนรักกันเนี่ยทำไมผู้ชายถึงฟังเราได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราบ่นอะไรเคยรู้สึกไหม พอแต่งงานกันเสร็จมันไม่ฟังเราแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับสังเกตไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะผู้ชายใช้หลักวิทยาศาสตร์พอผู้หญิงเริ่มว่าเรื่องนู้นนู้นนู้นสมองแกคิดติ้วติ้วติ้วว่าจะแก้ปัญหายังไงและแกตัดบทเลยแกลืมไปว่าผู้หญิงเขาอยากให้แค่ฟังอย่างเดียวใช่ไหมครับถ้าเกิดจะทำให้ทุกอย่างดีต้องเอาวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์มารวมกันดีไหมครับ
Ba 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 da ba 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 da.